เอาแล้วนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆก็มาอยู่กับผมนะครับ นาย OVERLORD GameR นะครับผม ก็วันนี้ผมก็พาเพื่อนๆมาอยู่ในเกม The World of Magic นะครับ ก็เป็นเกมมือถือนะครับ คล้ายๆ Ragnarok นะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เคยเล่นนะครับ เพื่อนๆก็จะรู้จักดีนะ ก็ระบบการเล่นก็จะเดินวนซ้ายวนขวาไปนะครับผม ก็อย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้ผมกำลังอ่าล่าของนะ เพราะว่าเกมเนี่ยเงินเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะครับ ในการใช้นะ โอเคครับ ก็ระบบเกมนี้นะครับคร่าวๆนะ ก็ผมจะจับเกมนี้ว่าเป็นโปรเจกต์เลยนะครับผม ก็เป็นเกมบนมือถือนะครับ เป็นเกม Android บนมือถือนะ ก็หาโหลดได้ทาง App Store และ Play Store เลยนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนอยากเล่นด้วยกันก็โหลดแล้วเข้ามาเล่นได้ครับ ก็จะเห็นชื่อของผมนะ Spy Caesar นะครับ S P Y C A C E นะครับผม ก็จากที่เพื่อนๆเห็นนะครับ แนวเกมก็จะเป็นอย่างนี้นะ แต่เพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยว่า เออ ก็เป็นวิสาทไม่ใช่เหรอ เป็นเวทแล้วมันถึงยืนแท้งอ่ะ อ๋อ ก็ผมจะบอกเลยนะว่าตรงนี้มันไม่ใช่โปรหรือไม่ใช่อะไรเลยนะครับผม คือหมูตรงเนี้ยเขาไว้ให้เลเวลสาม เลเวลสาม เลเวลสี่เก็บกันไง และนี้ของผม full แล้วไง แล้วผมก็เลยบอกว่ามาหาของนะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นครับ รูปแบบการเล่นก็จะเป็นตามนี้นะ ซ้ายขวาขึ้นลงครับ อ่า เอ่อ ตรงไหนวะ โอ้ย นี่ครับ ผมแนะนำนะ ถ้าเกิดลากเป็นฝูงๆนะ ให้หันติดด้านข้างนะครับ มันจะโอเคกว่ากันนะ มันก็โดนเหมือนกันแหละ แต่คือสำหรับผมแบบ เออ อยากสร้างภาพไงอะไรเงี้ย <laughs> นะครับ แหม ก็นะครับ ธรรมดา ตามสไตล์พ่อหนุ่มหน้ามนต์เพราะคนหลายใจนะครับผม <laughs> ก็ถ้าคลิปนี้ทำออกมาไม่ดียังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ก็ติชมกันเข้ามาได้ทางด้านล่างคอมเมนต์นะ ก็เนี่ยครับ อันไหนที่เราไม่ใช้อ่ะ หรือเรารู้ราคามันถูกเราก็ทิ้งไป ไม่ต้องไปเก็บมันหรอก เปลืองช่องเก็บของครับ อ๋อ แล้วเกมนี้อีกอย่างหนึ่งนะ เอ่อ กระเป๋าเป็นอะไรที่สำคัญมากเลยนะครับ เพราะว่ามีอยู่แค่ไม่กี่ช่องนะเกมเนี้ย ก็เนี่ยครับ เอ่อ ที่ผมทำอย่างนี้ก็เพราะ เอ่อ ต้องการของนะ พวกดาบอะไรเงี้ย เพราะว่ามันจะเป็น พวกเวพอนอะ หรืออาวุธต่างๆอะ จะมีราคาสูงอะ แล้วก็พวก potion ก็เหมือนกันครับ ก็เหมือนเกม Ragnarok เลย ส่วน ส่วน เอ่อ อันอื่นเขาเอาไว้ทำ quest นะ พวกเนื้อ หนัง แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ อืม ขนมันอะ เอาไว้ทำ quest นะครับผม ก็วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูคร่าวๆนะ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะ ก็เผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากจะเล่นด้วยนะครับ ก็แอดกันเข้ามาได้นะ ชื่อผมตามนี้เลยนะครับ เอ่อ เล่นอยู่ฝั่ง เอ่อ Lanos นะ L A N O S นะครับผม ก็จะมีอยู่สองฝั่งนะครับ แต่อันนี้อีกฝั่งนึงผมก็ยังไม่ได้ดูนะว่าชื่อว่าอะไรนะ ก็คลิปนี้ผมก็นำมาเล่นให้เพื่อนๆดูกันก่อนนะครับ นะครับผม นี่ก็จะเป็นแบบเอ่อพวกระดับสูงแล้วนะ ก็เวลค่อนข้างสูงอะประมาณยี่สิบกว่าแล้วล่ะ เพราะว่าเกมนี้เพื่อนๆบอกเอ้ายี่สิบกว่าทำไมมันถึงกลายเป็นเวลสูงอะต้องบอกเลยนะครับว่ายี่สิบกว่าเนี่ย คือเวลอะไม่ได้หาง่ายๆเลยนะเกมเนี่ย เพื่อนๆเคยเล่นแลนด์ไหมอะเคยเล่นเอ่อแร็กนาร็อก เอ่อของแท้ภาคแรกไหมครับ นั่นแหละ เวลหายากอย่างนั้นเลย ผมก็เลยเลือกนี้ไง เพราะว่าเกม อ่า เกมนี้เงินค่อนข้างจะเป็นอะไรที่สำคัญมากเลยนะครับผม แต่เวทเนี่ยจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะ คือถ้าเกิดโจมตีธรรมดาจะช้านะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นดาบกับธนูเนี่ย ดาบโจมตีธรรมดามันจะค่อนข้างเร็ว ซึ่งธนูเนี่ยจะเร็วมาก แล้วก็มี buff ที่ค่อนข้างโกงนะ แต่เวทจะเด่น อ่า ในลักษณะที่มีเวทแรงนะครับผม คือคนอื่นอะถ้าเขาโดนแค่สิบเอ็ดอะ ถ้าของผมโดนประมาณสิบเจ็ด ยี่สิบ บนเนี้ย คือค่อนข้างแรงอะครับ อ๋อ แล้วเพื่อนๆจะเห็น อ่า ขวดยาขวดใหญ่ไหม อันนั้นจะเพิ่มทั้งมานาและเลือดเลยนะครับ หา drop ได้ตามจาก monster ทั่วไปนะ เนี่ยครับที่ drop มา หาได้ตาม monster ทั่วไป ก็สำหรับคลิปนี้ก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาดูระบบการเล่น แล้วก็อ่าวิธีการทำให้ อ่า พูดไงอะ เล่นเป็นนะครับผม ก็สังเกตที่นิ้วผมนะ ค่อนข้างจะเร็วนิดนึง <laughs> นะครับผม โอ้ย แต่นี่ผมก็ไม่ไหวอะ ใหญ่เกิน เอ้ย เจ็บปะเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยแบบเลือดเรามีน้อยมากอะ โดนตีทีละสองก็เถอะ แต่โดนตีน้ำก็ตายได้ เออ จบแล้ว ไม่เป็นไรครับผมมีฟื้นคืนชีพนะ ซึ่ง เอ่อ มันจะมีให้ทุกคนนะฟื้นคืนชีพ ถ้าเพื่อนๆได้เริ่มเกมใหม่นะ แต่ก็มันจะมีอยู่สามอย่างนะครับ คือฟื้นคืนชีพ อ่า แล้วก็ฟื้นในแมปนั้น แล้วก็ฟื้นที่เมืองนะครับ มีสามอย่างนะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกออกมาเป็นให้ดูกันนะครับผม ก็ตอนนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูตรงนี้ก่อนนะ ก็ถ้าผมเล่นไม่ดียังไง เอ่อ ก็ติชมกันเข้ามาได้ทางด้านล่างคอมเมนต์เลยนะครับผม ผมจะพยายามปรับปรุงแก้ไขนะ ก็ผมก็ขอฝาก channel ไว้ด้วยนะครับผม ถ้าใครที่ได้ดูคลิปนี้นะ ก็นี่นะครับเป็นช่องเก็บของนะ เนี่ยกระเป๋าที่ผมบอกคุณเพื่อนว่ามีความสำคัญอะ ของไหนไม่ใช้เราก็ทิ้งไปนะครับ โอเค ตอนนี้เวทผมเลเวล เอ่อ สองเองนะ เวทไฟนะ ก็เลยค่อนข้างจะเบานิดนึงนะครับผม อือ อ๋อ ผมจะบอกว่า อ่า หมู หมูเนี่ยครับ หมูหางเขียวอะ อ่อน อ่า ระดับล่างนะ ส่วนหมูฟ้าก็ระดับกลาง แล้วก็แต่ละจุดมันจะมีบอสด้วยนะ มีบอสสี อ่า สีชมพูกับสีเขียวเข้มนะครับ คือเขียวทั้งตัว น่ะ จะเป็นบอส เออ แล้วเขาจะ drop ไอ้เนี่ย เขาเรียกอะไรอะ กล่อง box set อะ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดเพื่อนๆจะได้ห้าร้อยโกถือว่าเป็นเงินในจำนวนที่สูงอยู่นะ สำหรับเกมนี้นะครับผม ผมแนะนำนะถ้าเจอก็ให้เก็บเลยนะ แล้วก็พวกอาวุธอะ อ่า ให้เก็บมาขายนะครับ ค่อนข้างจะทำตังค์ได้เยอะกว่านะ แล้วก็พวก potion ขอให้เก็บมาให้หมดเลย แต่ยกเว้นยาขวดใหญ่ที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ขวดสีม่วงอะ นั่นแหละ ขวดนั้นจะไม่มีราคานะครับ เพราะว่าหา drop ได้ตัดตาม monster ทั่วไปอะ เหมือนมันเป็น item ที่ทางเกมเขาทำไว้ให้อะนะ เขาก็เลยบอกว่ามันไม่มี มันไม่มีราคาครับ เป็น item ที่ขายไม่ได้นะ ก็กดใช้ได้นะครับ มันจะเพิ่มทั้งเลือดและ mana นะครับผม ก็ถ้าเล่น wizard ก็จะเห็น mana เยอะกว่านะ เอาละเนี่ยครับ จะ drop ได้ตาม monster เห็นไหม เรารอมีเวลาเก็บก่อน ตอนนี้ก็เคลียร์ไปครับ ชิวๆไป แต่ถ้าเป็นเลเวลแรกๆผมไม่แนะนำให้มายืนอย่างนี้นะ แต่ถ้าเกิดเป็นพวกสายดาบเลเวลสี่อะไรเงี้ยอาจจะยืนไหวก็ได้ แต่นี่ผมเลเวลเจ็ดแล้วไง อืม แล้วก็วันวันนี้ผมก็บอกเพื่อนๆไปแล้วนะว่าไม่ได้อะไรมากนะครับผม อ่า จะมาแนะนำนะครับผม มาเชิญชวนให้เข้ามาเล่นกันนะครับ เพราะว่าผมก็กะจะทำเกมนี้ให้เป็นโปรเจกต์เลยล่ะ ก็อาจจะเล่นยาวๆไปเลยก็ได้นะครับ เล่นจนที่แบบว่าเพื่อนๆอัดเบื่อกันไปเลยอะ ดูคลิปจนเบื่อเลยอะ ประมาณนั้นเลย โอเค ตอนนี้ของเต็มนะครับ ผมก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆ อ่า กลับเมืองนะ กลับเมืองแล้วนำไปขายนะ ตามจริงใช้ใบวาร์ปกลับก็ได้นะครับ แต่ผมยังไม่ใช้อะ เปลือง อ่า โอ้ย ติด ก็ ถ้าเพื่อนๆเจอฝั่งนี้ครับ นี่นี่นี่บอสบอส เออนี่ นี่นะครับ จะเป็นบอสสีชมพูนะ ซึ่งเป็นบอสระดับล่างนะ แล้วจะมีบอสสีเขียวนะครับ ซึ่งเป็นบอสระดับสูงนะ ซึ่งอ่าอย่างที่ผมบอกไปค่อนข้างจะได้ของดีนะ นั่นก็คือ อ่าเป็นบล็อกนะครับ gift box นะ ซึ่งจะให้เงินถึงห้าร้อยบาทเลยทีเดียว ก็ถือว่าสูงอะในแบบเนี้ย อ่าแต่ก็ราคาจะเพิ่มขึ้นสูงขึ้นนะครับผม แต่ละ map นะ ก็ อ่าไปตรงกลางครับ ตอนนี้เราอยู่มุม map เลยนะเนี่ยเห็นรั้วไหมนั่นแหละคือจุดศูนย์กลางทางเข้าเมืองของเรานะครับผม แต่ในเกมนี้เรียกว่าเมืองได้ไหมอะผมขอเรียกเป็น town แล้วกัน หมู่บ้านต้นไม้ เนาะ green town เงี้ย <laughs> ผมว่าภาพเกมเขาทำออกมาได้ดีนะครับผม ระบบตัวเกมก็มีอะไรให้เล่นมากมายเลยนะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังหาเกมเล่นอยู่ไม่มีเกมอะไรเล่นก็แนะนำเกมนี้เลยนะครับ ค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียว อ่าก็เนี่ยครับ พวกอาวุธจะได้ร้อยห้าสิบเลยนะ เห็นไหมครับ ก็ขายไปเลย ไม่ว่าจะบวกเท่าไหร่นะ ก็ได้แค่ร้อยห้าสิบนะครับ เพราะว่าเธอเป็นอาวุธอ๋อและอย่างหนึ่งคือ potion ราคาค่อนข้างสูงครับ เพราะฉะนั้นน่ะ สายผมอะวิสาใช่ไหมมันเน้นเอ่อ mana ผมก็จะเก็บ mana ไว้ส่วนยาเลือดผมก็ขายทิ้งไปนะครับผม พวกนี้ก็ของทำภารกิจครับ เรายังไม่จำเป็นเท่าไหร่ตอนนี้ เดี๋ยวเราหาง่ายๆเราค่อยมาไอ้นี่นะ แล้วก็ขายไปเลย เนี่ยครับ อาวุธมันจะได้ค่อนข้างแพงไง คนที่เล่นเกมนี้ส่วนใหญ่เขาก็จะหาอาวุธมาก่อน อ่า อันนี้เป็นขน อันนี้เห็นไหมครับ เขาจะขายไม่ได้ ก็ ที่ผมพาเพื่อนๆมาดูก็ คลิปนี้ก็ผมก็ว่า อ่า น่าจะพาเพื่อนๆมาดูประมาณนี้ก่อนนะครับผม ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปจะทำพยายามจะจงรายละเอียดให้มากขึ้นกว่านี้นะครับผม แล้วก็นี่คือในเมืองนะ นี่นะครับ แนะนำจัดกระเป๋าครับผม ผมแนะนำมากเลย อ๋อ แล้วก็แนะนำให้จัดเป็นสัดส่วนด้วยนะ แบบว่าแยกกระเป๋าเลยอะแล้วเพื่อนๆก็จำไว้กระเป๋านี้เป็นของอันนี้ของอันนี้ของอันนี้ ซึ่งมันจะช่วยให้เราง่ายต่อการจำมากเลยนะครับ ดีกว่าเพื่อนๆว่าปล่อยแบบกระจายอะแล้วเพื่อนๆก็จำไม่ได้ว่าอยู่ไหนอะ เนี่ยมอง อันนี้ก็เอาเป็นของพวกยาแล้วกันเนาะ นี่ก็ลงไป ของที่ได้มาเริ่มแรกนะครับสามชิ้นก็อยู่กระเป๋าล่างสุดนะ อย่างที่ผมจัด อืม เนี่ยนะครับ อันนี้อาวุธเวพอนนะครับ ผมว่าเอาออกมาเถอะ อ่า แล้วใส่ใบอันนี้ไปแทน ก็ใบนี้จะเป็นใบที่วาร์ปกลับเมืองนะครับ กับใบ enchant อาวุธนะ หรือตีบวกอาวุธนั่นเอง อันอ้าวที่เป็นรูปหัวใจมีปีกนั่นคือนี่นะครับ คือชุบชีวิตนะ อ่า อันนี้มัน โอ้ไร้ค่าครับ ทิ้งไปเถอะเนี่ย กดไปเลย คือขายก็ไม่ได้อะแล้วมันผมไม่ มันเพิ่มมา เพิ่มเลือดแค่สิบห้า อันนี้เอาเป็นยา เอาเป็นโพชั่นไว้ แต่ผมกะว่าจะผมไม่จะเก็บยาเลือดเลยนะ ผมจะเก็บแต่มานา เพราะว่าพิศาจค่อนข้างจำเป็นนะครับ อ้อ ยานี้ก็ผมแนะนำให้เก็บไว้ก่อนนะ เพราะว่าจำเป็นมาก โดยที่เราไม่ต้องซื้อเลย อ่า เก็บไว้กระเป๋าเดียวกันครับ เอานี้ออกมาดีกว่า ว่าไปเอาหัวใจออกมาเดี๋ยวเอาไปไว้กระเป๋าที่สองดีกว่าครับ อ่า เอานี้ลงไป จะได้เป็นชุดอันนี้ไป เอ่อ เอาหัวใจไว้กระเป๋าที่สองครับ นั่นแหละ อ๋อ แล้วกระเป๋าเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าจะมีสามกับห้า ซึ่งห้าเนี่ยเราจะได้มาตั้งแต่เริ่มเกมนะ ส่วนสามนี่เราเพิ่งได้นะครับผม คือสามเนี่ยเราต้องซื้อในร้านค้านะครับ เอ่อ กระเป๋าหนึ่งตกอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทนะ ก็ วันนี้ผมคลิปสำหรับคลิปนี้ก็ผมพาเพื่อนๆมาดูคร่าวๆเท่านี้แหละ อันนี้เป็นอาวุธที่ได้จากการเปิดกล่องนะครับ เพื่อนๆก็จะได้เหมือนกันนะ อืม ต้องมีอะไรอีกนะ เนี่ยครับ ผมว่าผมซื้อไว้เลยดีกว่า มันจะได้เก็บของได้เยอะครับ แล้วพอกลับมาเมืองคิวมันจะได้ขายได้แบบอือเลย เพราะว่าตอนเนี้ยกระเป๋าเนี่ย ผมแนะนำให้เพื่อนๆซื้อเลยอะ ซื้อให้เต็มทุกช่องยิ่งดีอะ คือมันจะได้เหมือนแบบเราจะมีสล็อตเพิ่มเยอะมากอะครับ เอามาตรงนี้ อ่า ก็ ส่วนระบบคร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอตัวกันก่อนนะครับผม ก็เดี๋ยวผมออกไปถ่ายนอกเมืองดีกว่า รู้สึกในเมืองจะชุลมุนวุ่นวายกันเหลือเกิน นะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับผม ก็ถ้าใครเข้ามาแล้วเอ่อชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ถ้ากดแชร์เนี่ยจะเป็นจะเป็นพระคุณให้อย่างสูงเลย